สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาเรามาพบกันอีกคลิปนะคะ จะเป็นสูตร 2 นะคะ 3 ตัวบนตรงโต๊ดนะคะ หลักร้อยและหลักหน่วยยังเป็นสูตรเก่านะคะ FC แต่ว่าหลักสิบนั้นพี่ช้างก็เอาสูตรใหม่มาประกอบกับที่สูตรเอามาปรับปรุงนั้นนะคะ FC นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สูตรหลักหน่วยที่ FC ขอมานะคะ ก็อยู่ในคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ ก็ขอหลักร้อยมานะคะ หลักร้อยนี้ก็ยังเป็นสูตรเก่ายังเข้าอยู่นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ มาอ่านคำเตือนสักนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ คำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายการพนันทุกชนิดนะ FC สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ส่วนที่เอามาตั้งค่ะ FC แบบนี้นะ ท้ายคอ 2 งวดนี้นะคะ มาตั้งตรงนี้นะ แล้วก็เอาหลักแสนหลักหมื่นหลักพันของงวดนี้มาตั้งนะคะ แล้วหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนเอามาตั้งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าคอ 1 นะคะ ส่วนตัวนี้ก็ยังเป็นหลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะสองตัวล่างนะคะ ตัวนี้นะ ส่วนอันนี้จะเป็นหน้าคอ 1 นะคะ ตั้งใจดูดีๆนะคะ ถ้าไม่เข้าใจหรือยังก็ดูซ้ำๆนะคะ FC เอา 9 นี้บวกกัน 4 ครั้งนะคะ ก็ลงท้ายเลข 6 ค่ะ เอา 6 มาบวก 9 อีกทีนะคะ ก็เป็น 5 นะคะ เอา 5 มาบวก 9 คงที่อีกทีนะคะ ก็เป็น 4 ค่ะ FC 4 ลดแต้ม เพิ่มแต้มค่ะ อันนี้ตัวที่ 1 นะคะ เอา 8 บวก 8 เป็น 16 ค่ะ 6 8 3 4 ค่ะ อันนี้ชนกัน 2 ตัวนะคะ หลักร้อยนะ เอาหลักสิบค่ะ 0 บวก 0 นะคะ แล้วก็มาบวก 4 ก็ยังเป็น 4 ค่ะ บวก 1 คงที่นะคะ ก็เป็น 5 ค่ะ 5 6 บวกอีก 3 แต้มนะคะ ก็เป็น 9 ค่ะ เอา 5 มาบวก 0 นะคะ ก็ยังเป็น 5 ค่ะ 5 7 0 นะคะ ชนกันตัวเดียวนะคะ หลักสิบนะคะ มาดูหลักหน่วยค่ะ เอา 0 บวก 6 นะคะ ก็เป็น 6 ค่ะ 6 8 0 นะคะ ส่วนจับคู่เสร็จนะคะ คู่นี้เลยนะคะ ต่อกันงวดที่ 2 ค่ะ เอา 9 ตัวนี้บวกกัน 4 ครั้งนะคะ ก็ลงท้ายเลข 6 ค่ะ บวก 0 ก็ยังเป็น 6 ค่ะ บวก 9 คงที่อีกทีนะคะ ก็เป็น 5 นะคะ มาตั้งลดแต้ม เพิ่มแต้มค่ะ อีกตัวที่ 2 นะคะ เอา 3 บวก 3 เป็น 6 ค่ะ 6 8 3 4 ค่ะ ชนกัน 2 ตัวนะคะ อันนี้หลักร้อย เอา 3 บวก 3 นะคะ ก็เป็น 6 ค่ะ บวก 6 อีกทีก็เป็น 12 นะคะ เอา 2 มาบวก 1 คงที่นะคะ 3 4 7 ค่ะ เอา6นี้บวก3เป็น9ค่ะก็บวก2แต้มนะคะเป็น1นะคะ แล้วบวกอีก3แต้มก็เป็น4ค่ะชนกันที่4ตัวเดียวนะคะ หลักหน่วยนะคะเอา3บวก1นะคะก็เป็น4ค่ะ4 6 8นะคะ จับคู่แป๊บนะคะ โซนนี้นะคะก็เข้าที่คู่นี้เลยค่ะ ต่องวดที่3ค่ะ เอา3บวกกัน4ครั้งนะคะก็เป็น12นะคะเอา2มาบวก7เป็น9ค่ะ9บวก9คงที่อีกทีนะคะก็เป็น8ค่ะ8 7 9นะคะ เอา6บวก6ก็เป็น12ค่ะ2 4 9 0ค่ะ หลัก10ค่ะเอา4บวก4เป็น8บวก4อีกทีนะคะ12นะคะเอา2มาบวก1นะคะก็เป็น3ค่ะ3 4 7ค่ะ เอา3บวก4เป็น7ค่ะ ต้องเป็นประมาณนี้ค่ะ อ้าวหลักหน่วยไม่มีที่เขียน มาเขียนตรงนี้เลยนะเขียนใหญ่ไปขออภัยด้วยนะเอา1บวก7นะคะก็เป็น8ค่ะ8 0 2นะคะพี่ช้างจับคู่แป๊บนะคะ ส่วนงวดนี้มีแค่3คู่นะคะ FC มาดูงวดที่เพิ่งออกไปนะคะ เอานี่ค่ะ5บวกกัน4ครั้งก็เป็น0ค่ะบวก7ก็เป็น7นะคะเอา7มาบวก9นะคะก็ลงท้ายเลข6ค่ะ6 5 7นะคะ เอา9บวก9นะคะก็เป็น8ค่ะ8 0 5 6ค่ะ อันนี้หลักร้อยนะคะ มาหลัก10ค่ะ4บวก4เป็น8ค่ะเอา8มาบวก6ลงท้ายเลข4ค่ะเอา4บวก1อีกทีนะคะก็เป็น5นะคะบวก3ก็เป็น9นะคะ บวกอีก3แต้มนะ เอา5บวก4นะคะก็เป็น9ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนหลักหน่วยนะคะเอา8บวก8นะคะก็เป็น6ค่ะ6 8 0นะคะทีนี้จับคู่ก่อนนะคะ อันนี้จับคู่เสร็จแล้วนะเข้าที่ตัวนี้เลยนะคะ FC คู่นี้เลยนะที่นี่เรามาต่อกันงวดที่จะออกนี้นะคะ งวดนี้ที่เอามาคำนวณนะคะ FC นี่นะเดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้เป็นท้ายคอ2นะคะตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้นะคะก็ หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะ หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะ อันนี้นะคะก็หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนค่ะส่วนนี้ก็หน้าคอ1นะคะ ส่วนอันนี้ก็แสนหมื่นพันนะคะก็แสนหมื่นพันนะ ส่วนตัวนี้นะสองตัวล่างของงวดนี้นะคะ FC อันนี้ก็หน้าคอ1ของงวดนี้นะคะ สับสนไหม ไม่น่าจะสับสนเนาะ ก็ดูซ้ำๆ ฟังซ้ำๆกันแล้วกันนะคะ มาช่วยกันบวกเลยค่ะ เอา 6 นี้นะบวกกัน 4 ครั้งนะคะ ก็ 24 นะคะ ก็ลงท้ายเลข 4 ก็แล้วกันนะคะ เอา 4 มาบวก 5 ก็เป็น 9 ค่ะ เอา 9 บวก 9 นะคะ ก็เป็น 8 ค่ะ ลดแต้ม เพิ่มแต้มนะคะ ตัวที่ 2 ค่ะ 6 นี้บวกกัน 2 ครั้งนะคะ 2 ค่ะ 2 4 9 0 ค่ะ นี่หลักร้อยนะคะ เอา 5 บวก 5 ก็เป็น 0 ค่ะ เอา 9 นี้มาบวก 1 คงที่นะคะ ก็ยังเป็น 0 นะคะ 0 1 4 ค่ะ ตัวที่ 2 ค่ะ เอา 7 บวก 5 นะคะ ก็เป็น 2 ค่ะ 2 4 บวกอีก 3 แต้มก็เป็น 7 ค่ะ แบบนี้นะคะ มาดูหลักหน่วยค่ะ เอา 7 บวก 9 นะคะ ก็เป็น 6 ค่ะ 6 8 0 นะคะ อันนี้เป็นสูตรเก่านะคะ อันนี้ก็สูตรเก่านะคะ ส่วนนี้เดี๋ยวท้ายคลิปจับคู่เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะว่าเป็นสูตรเก่าจริงๆนะคะ FC FC capture ก่อนนะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ ว่าตัวนี้เป็นสูตรเก่านะคะ มีแต่หลักสิบเท่านั้นที่เป็นสูตรใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นสูตรเก่าค่ะ นี่ก็ยังเป็นสูตรเก่า แต่ว่าหลักสิบนี้พี่ช้างเอาสูตรใหม่นี้มาจับคู่กับสูตรเก่านี้นะคะ ตัวนี้นะคะยังเดินดีเดินยาวนะคะ เขาก็เข้ามาแล้วตั้งแต่ก่อนงวดนี้นะคะ สูตรหลักหน่วยนี้นะ เขาก็เดินยาวมาหลายงวดแล้วนะคะ ที่นี่เอาให้ดูที่หลักร้อยนะคะ หลักร้อยที่ช้างเอามาจับคู่นะคะ ก็คือจะเป็นสูตรนี้นะคะ สูตรนี้เคยเข้านะคะ เคยเข้ามายาวแล้วนะคะ อันนี้เป็นสูตรเก่านะคะ เอาตัวนี้แหละค่ะ เอาสูตรที่เคยเข้านี่แหละค่ะ เอามาจับคู่กับสูตร 3 ตัวบนนะคะ งวดที่ผ่านมาเขาจะเป็นแบบนี้นะทำไมตัวนี้พี่ช้างถึงเพิ่มแต้มเข้าไปนะ เพิ่มเป็น 6 นะอันนี้พี่ช้างวางไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าพี่ช้างคิดว่าถ้าเราเพิ่มแต้มก็จะชนกันที่ 6 นะพี่ช้างก็เลยเอา5กับ 6 เอามาตั้งเอามาวางไว้นะ เพราะฉะนั้นก็เอามาตั้งตรงนี้นะ ก็ยังเป็นสูตรเก่านะคะ มีแต่หลักสิบเท่านั้นที่เป็นสูตรใหม่นะคะ ที่นี่เรามาดูตัวที่ชนกันนะคะ capture แล้วเนาะเดี๋ยวให้ดู ส่วนตัวนี้พี่ช้างก็จับคู่เพิ่มเติมเข้ามาช้างก็เลยลองเพิ่มแต้มมา 6 7 8 0 นะ ก็เลยลองจับ 7 เข้าไปด้วยนะคะ ก็เลยสี่หางแบบนี้แต่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกันนะ เอา0เนี่ยเอามากันบ้างนะคะ FC มาดูกันนะ ตัวที่ชนนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย ตัวนี้นะ อันนี้สูตรที่เคยเข้านะคะ ก็อย่าไปไว้ใจเกินไปนะคะ อ้าวอยู่ไหนแล้ว เมื่อกี้ยังมองเห็นอยู่เลยอ่ะ เอ๊ะอยู่ไหนเอ่ย อ้าว ไม่ใช่สูตรนี้เหรอ อ๋อ อีกสูตรหรือเปล่า แต่สูตรนี้รู้สึกว่าเขาจะชนกันที่ตรงนี้เนาะ อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ช้าง ติ๊กไปเลยนะคะ ในเฉพาะสูตรที่เคยเข้านี้นะคะพี่ช้างก็จะติ๊กไปประมาณนี้ก่อนนะคะ หรือว่าถ้าเราจะเอาเบิ้ลนะก็แบบนี้เข้าไปหนึ่งตัวนะคะ อันนี้เก็บแบบนี้ไว้ก่อนนะคะเก็บสถิติไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าวันที่สรุปนั้นนะเราก็จะเอาตัวไหนเป็นตัวกันค่อยว่ากันอีกทีนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูที่ชนกับอีกสูตรนะคะ สูตรนี้นะคะ FC ที่ชนกับอีกสูตรสูตรนี้สูตรที่1นะคะ นี่นะ ตัวนี้ ชนกับสูตรนี้นะคะอันนี้ก็ติ๊กเข้าไปด้วยนะคะอ่ะก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าตรงนี้เขาก็มีแล้วนะคะมีสูตรใหม่อยู่อีกหนึ่งสูตรนะคะก็น่าจะพอแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ FC นะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ FC เก่าและใหม่นะคะก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะคะก็ให้ดีก็อยากให้ดูทุกๆคลิปดูให้จบจะได้เข้าใจนะคะ FC นะ โอเคนะคะอันนี้งวดแรกจะมาแถวด้านบนนะคะงวดที่2มาด้านล่างนะคะ งวดที่4นี้เขามีแค่3ชุดเองนะคะงวดที่5นี้ก็มาแนวนี้นะคะงวดนี้ก็อยากจะเอาทั้ง4ตัวก็แล้วแต่นะคะเอาไปกลับเผื่อบ้างนะคะ FC เราก็ไปเน้นตัวที่เขาชนกันก็แล้วกันนะคะตัวที่ไม่ชนเราก็เล่นเผาๆนะคะ FC ในเราต้องมาดูตัวที่ดับบนของเราอีกนะคะดับบนของเรางวดที่ผ่านมานี้9นั้นดับเอาไม่อยู่หลุดไป1สูตรนะคะ FC เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะเราก็ต้องรอสูตรดับบนของเราก่อนนะคะ FC ก่อนนั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะก็ขอให้โชคดีทุกท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ